โชคดีและความสำเร็จนะคะ สร้างได้จากสิ่งนี้ค่ะ คือให้คุณน่ะเป็นคนที่กล้าทำสิ่งที่มันแบบ แปลกใหม่ แตกต่างไปจากเดิม คุณลองสังเกตตัวเองนะคะ สังเกตตัวเองว่า ตลอดเวลาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็ทำสิ่งเดิมๆ ไม่ได้มีอะไรที่แบบท้าทายในชีวิตเลย ผลลัพธ์ออกมามันก็จะเหมือนเดิม หรืออาจจะแตกต่างจากเดิมนิดๆ รวมๆแล้วเนี่ยหน้าตามันก็คล้ายเดิม เวลาที่เราทำสิ่งเดิมแน่นอนว่ามันไม่มีสิ่งใหม่แน่นอนค่ะ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าเรายังทำพฤติกรรมเหมือนเดิม พฤติกรรมที่เราทำวันนี้ มันก็จะคืออนาคตของเราในวันข้างหน้าอยากเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของตัวเอง
ถ้าคุณ
คุณต้องกล้าทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม ทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองมากกว่าเดิม ชีวิตของคุณจะต้อนรับความโชคดีและประสบความสำเร็จมากๆขึ้นค่ะ โค้ชชะเอมเป็นกำลังใจให้นะคะ